บอกเขาไปเราไม่อนุญาตสเปคก็ได้ถ้าไม่โอเคหน่อยดูสิเขาตัดออกไป
เอาไปละ
ปิดไม่ปิดสเปคล่ะ
แล้ว setting
เดี๋ยวนะเขามีสตรีมเมอร์ใครคือสตรีมเมอร์กูจะไปดูเด็กน้อยมาดิไอ้เหี้ยอายุ 16
ไม่ตัวเองก็ได้คนเล่นอ่ะคนเล่น stream เองก็ได้
ไม่กูจะไปดูมันบอกว่า
ลี่เจียง
stream on Twitch หรือเปล่าหรืออะไรมันบอกว่า delay 3ทีมต้อง stream แหละไอ้เหี้ยกูอยากรู้มันคือ stream คนไหน
ลี่เจียงทาวเวอร์เหรอ แป๊บนึงนะเขาสร้างห้องเราเลือก map ใช่ไหมพี่
โอเค ได้เล่นไหมเอาไหมกูพร้อมอานะทุกคนพร้อมพี่ตูนน้องเนมพี่ฟ้า
อ่าพิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลย
อ่า
อืม
ได้
โอเค ready
พี่ฟ้านี่หัวพี่ ยังเปียกอยู่ปะเนี่ย
go go go
หัวเปียกดิ
รออะไรอ่ะ
พันพันเนี่ยพันผ้าเช็ดตัวเนี่ย
ตายแล้ว
ยังไม่ได้แดกข้าวเลยเนี่ย
ตายแล้ว
เออหิวข้าวมาก
เห็นไหมไอ้เหี้ย
เขาสร้างยังไงทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นี่
สร้างแล้วทำไมยังอ่ะ
ใครคนสร้างเนี่ย
ฝั่งนู้นพี่ฝั่งนู้นสร้างเดี๋ยวนะ เพื่อนไอแผนจังก็ควีนที่เราเล่นกันทัวร์แรกสุดเราเล่นยังไงวะพี่
แล้วมันไม่ปิดสเปคอะ
ผมเล่นควีนแล้วเนมเล่นอะไรอ่ะไม่คีเหรอ
แม็กคีแล้วก็รีเปอร์เพราะฝั่งนู้นเล่นลิงมา
ฟอร์ดก็ล็อกฮันโซแล้วพี่ตูนอะไรอ่ะ อ๋อพี่ตูนแอนนาพี่ฟ้าเมอร์ซี่อ่ะ
ได้
อืม
Hello guys, hello guys. Cannot push to talk in team mode.
สองตัวมั้งที่เล่นอะสามตัว
ก็
แอนนา
ดีนะแต่ถ้าพี่จะเอาตัวอะไรก็ได้
เซนปฏิ
พี่ฟ้ามือสี่พี่จัดไป ผมจะไปโซนข้างหน้า
ไม่ได้เล่นตั้งนานในเกมแรกในรอบหลายวัน
โอ้โหพี่ก็ไม่ค่อยได้แต่น้อง
frame rate ร่วงว่ะ ชิบหายแล้ว frame rate ร่วง
เฮ้ยฝั่งนู้นเขา top 60เลยนะ
เชี่ย frame rate ร่วงอะไรวะเดี๋ยวเชี่ยอะไรเนี่ย
คือเขาแข่งกันตัดแน่พี่รู้สึกได้เลยเนมพี่สัมผัสได้เขาแข่งกันตัด พี่รู้สึกอย่างนั้น
ควรจะมีแฮมมอน
ไม่มีอะพี่ผมว่ามีดูม
เดี๋ยวพี่
มีโดม
ไปเลยไปเลยไปเลย แข่งกันตัดชัวร์อย่างเงี้ย
ใช่
แฮมมอนฟาร่าเนมเดินยัดฟาร่าได้ไหมเดี๋ยวพี่โซนให้
เดินเดินยัดอยู่
แซลมอนมา
พี่กดตายนะพี่ตัวหนึ่ง
แฮมมอนหลับ
พาราตาย
ขอที่หน่อยครับขอบคุณครับ
เออเมอเทเซอร์ไม่มีนี่นะ
เอาเลยพี่บี้ support อยู่
เมอร์ซี่หนึ่ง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 
คนแตกอ๋อมีตัวแตก
พี่กดไม่บิงคิวจะตายแล้วกดจะตายแล้ว
อ่า
โกแตกยังพอเลยน้องยังพอเลย
frame rate กูร่วง
เทเซอร์หนึ่งอ่ะเทเซอร์ตายเลือกแค่บอลเลือกแค่บอลเลือกแค่บอล
frame rate กูร่วงอ่ะเพื่อนโทษทีนะ
ขอคนมาเสริมด่วนๆเลยจ้าเนี่ยเกี่ยวตัวมาแก้กูโอ้ไม่
เพราะพอเราตายหมดเลย พอเราหาเลย
แตกแตก
ตอนไหนเลย
ฟูได ได้เลย
ดูซีโอด้วยวะ
ได้นะพี่เอาเลยพี่เขาต้องเอาตัวรอดเมื่อกี้ตัดได้แต่ร่วงหมดเลย
ไม่บอกว่ามี
ไปไหนพี่จะไปซ้ายไหมมันไม่มีฟาร่าแล้วจะไปไหน
แฮมมอนสายนะแฮมมอนสายแฮมมอนสาย แฮมมอนครึ่งหลอด
เอาพี่เดี๋ยวเข้าพร้อมกันนะ3 2 1ไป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 
แฮมมอนแฮมมอน อีโซตาย
โกนหนึ่งโกนหนึ่ง
ลูกวัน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 
ตาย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 
โกนหนึ่งโกแตกโกแตกพี่ขออยู่หน่อยพี่ขอบคุณครับพี่เดินเข้าพอเลยพี่อยากสนใจแฮมมอนมานี่ไหม เหลือเทเซอร์นะผมไปไล่เทเซอร์ก่อน เทเซอร์ตายแล้วเทเซอร์หนึ่งเทเซอร์หนึ่งเทเซอร์ ตัวหนึ่ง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 
แฮมมอนโลแฮมมอนหนึ่งแฮมมอนหนึ่งแฮมมอน
ยิงอยู่น้องพี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่ลูโจ้นะ
ลูซิโอไมพอยนะ
มีฮิว
เรายังไม่ได้ point เลย
ลูโซลูโซลูโซ
ปล่อยไว้ป่ะ
ได้ปะ
ได้ครับเราได้ point
หลอดหลอด
เขาเปลี่ยนตัวไหมเล่นเหมือนเดิมเหรอแฮมมอนน่าจะมี
ได้เหมือนเดิม
ulti
เขามี EMP
ฟอร์ดมึงเอามังกรล้างระเบิดแฮม
น่
มีหมดเลยอ่ะ
มอนได้ป่ะ
าจะมีนี่แหละนะอะไรนะ EMP อ่ะ
มันล้างได้ที่ไหนอ่ะมันล้างไม่ได้
อ๋อ EMP เนี่ยอยู่นี่ไง
เขาเล่นสาย
ท้าสู่ท้าสู่ท้าสู่
พิกโกไม่มีบิงค์นี่
ที่โดนแฮก
ตายนะ ได้คิริโกะ คือตายเรามีเสียงเยอะเลยแต่ไม่น่าจะชนะว่ะ
พี่ช่วยอยู่น้องพี่พยายามอยู่
เฮ้ยดับเบิลวะ
ไม่น่าต้องตาย
พยายามอยู่เนี่ยพี่บล็อกได้พี่บล็อกได้แล้วเนี่ย
โอ๊ยตาย
จะยื้อไหมจะเปิดสี่
โอนอยู่ไว้โอนอยู่ไว้
พี่ชุบน้องได้นะพี่
พี่ปาไปได้พี่ปาไปได้
โอ้ยขวามาขวามา
ได้นะได้นะ
ได้ได้ชุบได้
ได้นะพี่ ชุบแล้วพี่เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ดูให้ พี่ยังอยู่
เราจ่ายเยอะไปปะวะ
ไม่เป็นไรเราได้ point เรายังคุม
จ่าย EMP
point อยู่
เราจ่ายหมดเลยมันไม่มีเลย
มาใกล้ๆนะพี่เพราะผมไม่ได้ matrix ช่วยเขาเลยผมไปตัดอย่างเดียวเลยเนี่ย
เออ
เอา
มัน
เอา เขานะ
จ่าย
แต่เราจ่ายห้าเลย
อะไรบ้างนะ ใช่
ไม่เป็นไรน้องเขาเหลือ
ไม่เป็นไร
มันจ่าย EMP จ่ายอะไร
อะไรอ่ะ EMP ไปแล้ว EMP ไปแล้ว
EMP แล้ว
แฮมมอนก็ยังไม่ได้จ่าย
น่าจะเหลือแฮมมอนใช
เหลือแฮมมอนเทเซ่อร์ลูซิโอ
ที่ของยังไม่ได้จ่าย
พิโก ไม่ได้ใช้อะไรเลย
น่าจะเข้าทางเดิมแหละเขาไม่มาทางนี้เขาไปทางนู่น
เขาน่าจะรอแฮกแล้วก็เอาพี่ตูนเนาะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปช่วยพี่ไปช่วยรอบนี้พี่ไปช่วย
แฮมมอนมา
มันแฮกไม่ได้
เอเซอร์หลับนะเอเซอร์หลับนะเอเซอร์หลับนะ
สวย
ยืนพอยนะยืนพอยนะยืนพอยนะ
เอเซอร์ซัมบ้า
พี่มาเล่นในพอยได้ป่ะพี่
กลับไปแล้ว
มาเล่นในพอยในพอยพี่
ได้กลับมาแล้ว
ลูซิโอดรอปไปแล้ว
ได้ช่วยได้
พี่ตัวน้องอยู่ขวาขวาขวา
บล็อกอยู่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 
ลูโซหนึ่ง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 ตาย ตาย
น้องไม่แตกบอกแล้วอ๋อน่าจะปล่อย
โอ้โหเนี่ยของบ้านเลยเอาไป
น้องไม่ช่วยไม่ได้
เอเซอร์โลมาก
อะไร
เฮ้ย
ชนะแล้วสวย
ของบ้านมันยังขัดได้
มาแตะผมบ้ามาแตะ
ลูซิโอมาซอมบ้าไม่มีทีพีนะซอมบ้าโนทีพี
เนี่ยเดี๋ยวไปแล้วโอ้ยเพื่อนอังนะพี่กบไม่บิงกบไม่บิงกบไม่บิง
ขวาขวาซ้ายซ้ายมาหน่อยออกมาข้างนอก
เองก็ได้ฟอร์ด
โกรธแตกแล้ว
ผมไม่ผ่านผมผ่าน
ได้ครับ
ห้องสอง
คือไป
ได้อยู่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 
ได้พี่เอาหนูนะ
โน่หนึ่งโน่หนึ่งโน่
หนูโลหนูโล
แฮมมาตาย
ลูซิโอ
ลูซิโอ
เอา50อะไรอะทำไมเล่นขยะจัง
พี่จะพูดอย่างนั้นดิ
โอโล
ผมอุตส่าห์แหลกๆแล้วเนี่ย ฮัลโหล
เพื่อนมึงจะพูดยังไงถ้าเกิดกูบอกว่ากูอัดคลิปอยู่กูจะเอาลงด้วย
ผมแหลกมากเลย เอาเชี่ยไม่ใช่ผมก่อน
<laughs>
ไม่รู้ไม่เกี่ยวกู
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวใครก็ไม่รู้
ไม่เกี่ยวเหมือนกัน
โอ้
มันแหลกอะไรวะไอ้ยี่กูอยากรู้จังเลยอะ เดี๋ยวกูเล่นเกมคือฮาร์ดดิสก์ทุกอย่างของกูคือ1คือ0หมดเลยเหรอวะเชี่ยเหอะ แม่งแหลกเชี่ยอะไรวะ บอกกูทีเถอะ
ไอเนี่ย เอาจริงๆพี่มาเล่นนัวกันใน point ก็ได้เอาเนมกับไอฟอร์ดไอเนี่ยยิงได้แน่ๆคือพี่มาเล่นใน point ผมแมทริกช่วยได้ผมต้องยืน point ด้วยผมหันไปช่วยพวกพี่ไม่ได้ ไม่ห่วงพี่มีดีว่าเชื่อใจผม
เออเหี้ยพอแบบปรับกระโดดมาเหลือแบบ4 วิแม่งโคตรดีเลยเฮียเมื่อกี้กูจะตกกูจะตายแล้วแม่งกระโดดพอดีอะรอด
ไปแล้วเนี่ยพีไม่หันแล้ว
เอ้ยกูลืม TP ว่ะ
ลืม
ไม่ทันละไอ้เหี้ย
นะค่อยๆเดินไป
บอกกูผิดช้าไป
เอาตัวอะไรมาแก้เลยซาเลีย
ดี
สอง
ซัมบ้าเหมือนเดิมเดินมาเดินกระจุกกันเลยพี่
ซอมบ้าซอมบ้าซอมบ้า
ไม่เห็นเลย
อย่าแยกกันนะผมช่วยได้ยืนใกล้ๆไว้ยืนใกล้ๆไว้
ว่าวิจิต
บิกเก็ต
วิจิตเซน
ผิวเบาผิวเขาเบาผิวเลย พี่อาจจะมาก็ได้ผมไม่นี่ให้
โอ้กูตายวะ
อ้าว
โอ้ก่อนเลย
โอ้ตายแล้ว
ไม่ได้อยู่ได้อยู่
ผมที่แตกแล้วน้องผมที่แตกแล้ว
โพสออกซ้ายมาออกซ้ายมาออกซ้ายมา
แหวะหัวแตก
ไม่ได้หรอผม
โอ้
เขาตัวมายืนไกลแล้วเหรอจังหวะนี้ แป๊บนึงนะ
เขายืนไก่แล้วอ่ะ
เอาไงดีเนม พี่เอาตัวเนี้ยเดี๋ยวพี่เอาพี่ยัดให้
เฮ้ยสวย
สวย
เดินไปพลิกได้ไหมค่อยๆเดินไป
เดินอยู่
ใช่
หลังไอ้เหี้ย แม็กแล้วก็
แฮมมอนตาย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 
โลโลสวย
ไป
เล่นได้นะเล่นได้นะเล่นได้นะ
สวยที่สองไปขวาแล้วเนี่ยเล่นได้
เกาะขวาไว้นะเดี๋ยวพี่ตูนฮิวไม่ได้ ยืนโล่งๆไว้
เขาถอยแล้ว
ถ้ายืนประมาณตรงนี้พี่เขาจะได้ฮิวได้นี่
ได้ไปรับ
รับพี่ฟ้าก่อนเนี่ยโดนไอ้นี่โดน
พี่ฟ้าโดนแน่ๆ
ได้ไปรับพี่ฟ้าได้รับฟ้า
ซอมบ้าดัก
อืม
สแกนได้เพื่อนมันอยู่ไหนวะ
เนี่ยมาแล้วมา
เออเดี๋ยวผมลงเล่นตรงนี้ได้ป่าว
เดี๋ยวกูเอาหลังให้นะมึงก็เล่นกันไปนะ
โดด
ผมบ้าวะ
แฮมมอนแฮมมอนแฮมมอนโลแฮมมอนโลแฮมมอนโล
ตอนนั้น
แฮมมอนหนึ่ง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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตาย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 
สวย
พอสวยสวยสวย
damage เขามาจากไอเนี่ยเซนกับไอแม็กกี้ผมบล็อกให้พี่มีแค่แฮมมอนกับไอ้นั่นน่ะ
เพราะมันกดหน้าอยู่
ซอมบ้าแค่นั้นเอง
กูก็ปล่อยแฮมมอนไปกูไม่สนใจไอ้เหี้ยกูคิวมึงอยู่ไหน เหี้ย
<laughs> เอาไปว่าให้พี่ตูนเป็นเหยื่อแหละนะแล้วพี่ฟ้าก็ฮิวพี่ตูนนะผมบล็อกไอ้ข้างหลังอ่ะ
เดินมาเดินมา
ถ้าหาจังหวะไอเน็ตไอสองตัวข้างหน้า
แฮมมอนซ้าย
แฮมมอน
ได้ก็ได้อย่างพี่
ซ้ายซ้าย
ซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้ายสองเลย
ตูนระวังซ้ายนะซ้ายพี่
หลบแล้วหลบแล้ว
ออกไปได้ปะ
จะตายวะ ทำได้วะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งพี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้วน้องเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่
มอนหลับ
ย
ได้ไม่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 ได้
อะไรไม่ต้องจ่ายพี่ปล่อยก็ได้ปล่อยก็ได้ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยพี่ฮิวจะเละเลยเหรอ พี่เกินไป
<laughs>
พี่เกินไป
เขาจ่ายอะไรมั่งพี่เมื่อกี้
ผู้หายเกียร์ระเบิดมานะเว้ย
EMP
ไม้
บอมไฮนูน
อ่าฮะ
สาม
เขาเอาอะไรฮาร์ดมาแล้วแต่ฮิวเขาเบาอ่ะ
สามอย่างสามอย่าง
ยัดได้เนี่ย
ไลฮาร์ดเหมยไลฮาร์ดเหมยไลฮาร์ดเหมยเราเล่นได้นะเขาเพิ่งเปลี่ยนตัวเขากลับไปเปลี่ยนตัว
ตู้ ไม่เข้าเลยครับไป ไฟนี้เอาแค่นาโนผมก็ได้พี่เอาแค่ของผมนะ เดี๋ยวผมเอาบิติดก่อนเอาบิติดก่อนใกล้ๆเนี่ย บีตายแล้วบีตายแล้ว
ระวังโดนปิดนะพี่
เดินตามเลยเดินตามเลยเดินตามมาเลย เอาแค่นี้นะไม่ต้องจ่ายนะไม่ต้องจ่ายนะ
หลับหนึ่ง
พี่มีม่วงมาพี่รอ ดันมา นมาดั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 นมา
แม็กกี้ซ้ายแม็กกี้ซ้าย ในข้างบน
หาจังหวะโมเขาดิโอ้ ตายแล้ว ปัญหาตอนนี้คือไรฮาร์ดมันไม่ตายเอาไงดีวะเนี่ย
ตายเลยตายเลย
เมื่อกี้เซนมันทางไงแล้วไม่มีเน็ตแล้วไง
ใช่
ไม่มีทำบ้าครับทุบอัพเลย
เราต้องเล่นเราต้องเดินไปด้วยกันอะเมื่อมันจะมาปิดอะ
ระวังนะโค้ชเหมยมันกันนะ
เดี๋ยวไปพร้อมกันเลย
เมื่อจะมาปิดนะเมื่อจะมาปิดนะเมื่อจะมาปิดนะ
มายังมายังมายังเดี๋ยวรอไอฟอร์ดก่อน
ต้องไปละ ไปเลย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 
มา
3 2 1ไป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 
กูก็โดดมาต่อได้
ว่าง
อะไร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 
ไล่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 
สวย
ไปไปเข้าเลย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 พี่ไปเข้าไป
ขวาขวาขวาตัวนึงตาย
สวย
ไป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  ยิงมายิงมาเราไม่ขี้นะพี่อยู่ไหนไม่รู้นะ
เรื่อง
ไอ้ขี้หาย
นี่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 
รออยู่รออยู่ เซ็นซ้าย
ใส่เยอะ
โอ้ 90 เปอร์เลยเหรอเพื่อน
ไม่เซ็นได้ปะ
รับหนึ่ง
แต่มันได้ไวแต่ว่าทำไมเราเล่นตั้งนานไม่ได้ตั้งมัน
เดี๋ยวผมเล่นมุมนี้นะพี่ผมจะผลักเลยฮะให้ล่วง
เขาไม่มีบิ๊กแล้วนะเอาลูซิโอมาแล้ว
เดินไถเนี่ย
มันก็โลอยู่ดีอะ
เราเล่นข้างบนดีกว่า
เล่นมุมไหนแกพี่จะยืนถูกโอเคขวา
เออพี่เล่นมุม
เป็นลูซิโออ่ะอ๋อเปลี่ยนอนา
ใช่ไหม งั้นผมก็เล่นมุมผลักล่วงไม่
ลูซิโอนา
ไม่มีเซนแล้วนะเอานามาแล้ว
ได้แล้ว
ก็อยู่ไหนวะ
นู่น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 
มันน่าจะมาจากข้าง
เดี๋ยวเขา
ก็จะ
บนนะพี่
จะเอาแม็กคีไปส่งข้างบนหรือเปล่า
ข้างบนข้างบนข้างบนจะขึ้นบนจะขึ้นบน
เขาส่งมาคีขึ้นขวา
น่าจะไฮนูจาก
เอาแม็กคีไปส่งข้างบน
ไอ้ไฮนูจากไฮนูไฮนูจากไฮเท้า
หลบนะหลบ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 ทุกคนหลบทุกคนหลบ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 
หลบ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 
หลบแล้วหลบแล้ว
หลบหลบหลบ หมดแล้วบอกนะผมทิ้งเข้าไปเลย ไปนะพี่ไปนะไปนะ
หมดแล้ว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 
ไปเลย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 
พี่มีม่วงไหมพี่ม่วงสวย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 เหมยหนึ่งเหมยหนึ่งเหมยหนึ่งโอ้ช่วยยิงล้านหน่อยยิงล้านหน่อย
ไอ้ที่หลับนี่หลับหลับหลับ
เอาโยโยโยไหลฮัลโหลไหลฮัลโหล
ล้านตายแล้วล้านหนึ่ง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 
ไม่หนึ่งไม่หนึ่งไม่หนึ่งไหลฮะก็หนึ่งไม่หนึ่งสวยสวย
อนาคือข้างบน
เหลือนาข้างบนเหรอ อ้าวโดนเฉยเลย
เอา อะไร กำลังจะเอาปืนไปยิงเลย
โดนเฉยเลย
ตายแล้ว
ฟิวสกรีน
next map ว่ะ GG ต้องพิมพ์ไว้เนี่ยเดี๋ยวเราพิมพ์อ่ะ
Victory แล้วก็เห็นชื่อด้วยนะพี่ เห็นชื่อผู้เล่นด้วยนะ
แคปละแคปละ
โอเค เอ๊ะได้ตั้งชื่อทีมไหมปะ
ไม่ได้ตังเข้าตังทีมหนึ่งทีมสอง
อืม
ไหนวะ
ทำไมรู้สึกว่า
โอ้ย
ลำมะตามันต่อยช้าๆกว่าพี่ไปเอง
มันโดน nerf เหรอ
กดรัวๆแล้วนะ
ก็โดนเนิร์ฟไง
อ้าว
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
เป็นผู้เล่นเปล่าเป็นคนเล่น
เป็นคนเล่น
เฮ้ย
<laughs> ไอดีเดิมแต่คนเล่นเปลี่ยนอะ
เฮ้ย
<laughs> มันสองราวใช่ไหมเราก็วินอีกเกมนึงก็จบแล้วนี่ คือฝั่งนู้นเขาจะเอาแรงค์มาข่มเราเหรอเขาไปเล่นเซิร์ฟเกาหลีกันเหรอทำไมแรงค์ถึงสูงจัง ดูแต่ละคน
ไปเล่นเซิร์ฟดินแดงเปล่า
ไม่ฝั่งนู้นเลือก map ใช่ไหม
ใช่เขาเลือกเขารู้แหละว่าเขาต้องเลือกเอาลองบอกเขาอ่ะลองบอกเขาก็ได้ไม่รู้หรอก
เขารู้ใช่ไหม You choose the map กูไม่อยากกดดันอะนะ แต่กูรีบไอ้แบบ ตอนนี้ไงเขาเลือกแล้วเรา
นี่ไงเขาเลือกละ
def ก่อนหรือจะ def tag ก่อน
เดฟไงจะได้ไวๆ
def ก่อนไหม
พิมพ์บอกเขาไปแหละว่าเราเดฟก่อนแล้วมึงก็อาใส่เขาไปเลย
First ทุกคนอยู่ใช่ไหมครับ
อยู่รีบจบรีบเล่น
เลย
Ready
อันนี้คือถ้าจบแล้วเราจะไปพัก
เอ้ยมันต้องเปลี่ยนชื่อทีมเปล่าว่าทีมหนึ่งทีมสองมันชื่อ
ไม่เป็นไรกูอ่านไปแล้วหลักฐานชั้นสองอีกทีหนึ่ง
คำหยาบกูจะไม่หลุดไปเลยนะแน่นอนไอ้สัตว์อย่าไอ้เหี้ย
ฮ่า
อะไรวะ
แบบเมื่อกี้เขาก็คือมัน meta ตอนนี้คือทุกคนพยายามได้อยู่พี่เขาก็คงจะเล่นได้เหมือนเดิมอะผมว่า
สนุกเลยเมื่อกี้กูบอกเลย สนุกกูอะสนุกกูสนุกกูอะน้องเลยใช่น้อง
นะทำไมผมซื้อผมโดนเยอะเยอะเลยนะพี่ <laughs> เทเซอร์ซอมบ้าลุมเลยนะ
แต่เขาไม่ค่อยลุมพี่อะเขามาลุมพี่ตอน point สองกับ point แรกเขาไม่ค่อยสนใจพี่เลย
อื ม
โอ้พอพอยแล้วผมโดนยับเลย
อืมเขาเปิดมาก่อนเขาเปิดเนมก่อนอะ
พี่ฟ้าเอ็นแป๊บนึงนะฝั่งนู้นมัน
เออมาครั้งแรก
high ground พี่ตูนเนตสลีปก็เหมือนเดิมก็ได้พี่แอนนาก็ได้
แน่
ใช่เดี๋ยวผม
อานาก็ได้อานาเมอร์ซี่เนี่ยแหละ
ไม่อันนี้ค่อยเปลี่ยน
เล่นแอน
อืม
เพราะว่าดี
นาพี่แอนนามาสิเดี๋ยวผมหาตัวมาไอ้นี่อีกทีหนึ่ง
ลิงเหรอโค้ดหรือว่ามึงจะเล่นอะไร
ไม่อะกูว่าตัวนี้ทำ damage ดีกว่า
อ๋อ เหี้ยไม่เคยเห็นมึงเล่นในแรงเลยสัตว์
เนี่ยไม่เคยเล่นใช่ว่าจะเล่นไม่ได้
ทุกคนทำหน้าที่ครับช่วยกันยิงรั้วทุบรั้วให้ออกไอ้สัตว์กูเคยยิงหัวแม่งติดรั้วเนี่ยไอ้สัตว์
ก็เขาอาจจะเล่นตัวที่เขาไม่ได้เล่นเกมเมื่อกี้เขามีแปลกๆอะไรสไนสองสไน
วีโด
มาดิครับ
น่าจะมีสไนด์
โซเจน
มาดิครับมาดิ
คิดว่า
แล้วเดี๋ยวดูก่อนถ้าเขาเล่นสไนเดี๋ยวเราเล่นข้างในก็ได้พี่ให้ผมคอยไปไล่บี้
ครับมาดิครับ
นี่ไงเรามีฟอร์ด
ฮะอะไรพี่
ไปด้วยดีกว่าไอ้เหี้ยอยู่คนเดียวไม่ปลอดภัย
นี่ไงเรามี
ไม่ยืนตรงนี้ก็ได้พี่เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวคนลงไปก็ได้
ไม่เสียงพี่มันก้องก้องวะหรือว่าผมคิดเองเสียงพี่ฟ้า
เสียงกล้องเหรอ
เดี๋ยวขอดูก่อนถ้ามีวีโดเดี๋ยวให้
ใช่พี่
เออ
ลงไปให้หมดเลยนะถ้ามีวีโด ได้เหรอ
สบาย
ซอมบ้ามาเดิม
ได้อีกแล้ว
โอเคยืนถ้าทุกคนโดนนี่นะวิ่งตรงนี้พี่ตูนรออยู่พี่ตูนรอรับอยู่ โอเคพี่ตูนรอรับอยู่
จะไปเอาพี่ตูนแทนนะดิ
วีโดมีวีโดมีวีโดวีโดตัวหนึ่งวีโดห้อยตัวหนึ่ง ลงไปพี่ลงไปพี่ลงเลยลงเลยลงเลย ระวังนะมีโดนะมีโดนะ
เขาบ้าหลังเออ
แต่ยืนมุมมากนะพี่ไปไล่บี้ทำมอนนะ
เดี๋ยวถ้าวิดีโอขึ้นอีกแล้ววิดีโอขึ้นไฮกราวซ้ายแล้ว
วิดีโอว่ะ
แตกแล้วเพื่อนเคลียร์ให้แล้วเรียบร้อย
อ่า
ถ้ามันจะเอาผมไม่ได้เลยเนี่ย
แอมมอนโลมากแอมมอนโลมาก
<laughs>
เอ้ยมันจะตายแล้วพี่
ทำบ้าเหรอ
ไปแล้วซอมบ้ากลับไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ถ้าอยู่เบาเสียงคีย์บอร์ดได้ด้วยนะคะ
มันฝืนจัดเลยเมื่อกี้
ใช่เขาหยิบตัวอย่างนี้มาเซนมันต้องได้ยิงอ่ะแต่เราเล่นหลบมุมมาเซนมันยิงไม่ได้ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ย
เล่นเหมือนเกาหลีอะของเกาหลี
ทำไมทำหน้ากูวะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนไปข้างนอกอันนี้ข้างในเดี๋ยวมึงโดนรอบมึงฆ่ารอบไม่ได้ไปกลับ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  โอเคไม่มีวิดีโอเขา
เจเซอร์เนี่ย
เซนเซอร์มา
full ได้แล้วพี่ full ได้แล้ว full ได้แล้ว แต่ full จริงๆอ่ะ
ไม่มีวิดีโอนะจะได้ขึ้นไฮกราวได้เลย
ใช่พี่ไม่มีวิดีโอนะ ไอ้หนุ่มผีมาแล้ว
ไซมอนครึ่งหลอด
ข้างหลังหนึ่ง
เจอคนบ้าน
เลเซอร์หลังนะเลเซอร์หลังนะ
เฮ้ยน้องตายปะน่ะ
ไม่ตายไม่ตาย
ยืนใกล้ๆกันมานะยืนใกล้ๆกันมานะ
เอาบิ๊กได้ปะ
มันไปนู่นแล้วน้องแต่ตัวนี้ได้นะ
บิ๊กหนึ่ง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 ตาย
ทำอะไรของเขาก็คือ
โอเคถอยแล้วพี่เราจะไปเล่นตรงที่เซนมันยิงได้
แฮมมอนขึ้นบอลซ้าย
พี่เป็นไรให้พี่เป็นไรให้ฟอร์ดจะล่วงฟอร์ดจะล่วงฟอร์ดจะล่วง
กูว่าไม่ต้องกลัวเนมเมื่อไหร่เงี้ยกลัวไอ้ฟอร์ดเดี๋ยวไอ้เนี่ย
มันจะอ้อมหลังน้องอ่ะ
แฮมมอนจ้ากูได้ยินเสียงนะกูได้ยินเสียงนะเพื่อน เดี๋ยวไม่ไล่เยอะดีกว่าเดี๋ยวซอมบ้ามาแฮกไม่ละที่ผมโอเค แยกไม่ได้โดนซอมบ้าจับ
ทำบ้านอยู่แถวๆนี้
สวยพี่
ซอมบ้าไปแล้ว
โอ้ยเหี้ย เปิด
โอเคหนูระเบิดเรียบร้อย เส้นอยู่ไหนอะ
ซ้ายขวา
เนี่ยบิ๊กได้
ซ้ายขวาที่เลยวะ
ทำไมมันโลวะ
ไม่ผมยิงไว้สองนัด
อ๋อ
อยู่ข้างล่างอะผมเห็นแล้วไม่ไปไม่ไปไม่เอาไกลไปไกลไป
อ๋อเชื่อ
ซิกมาวิโด
อ้าวไม่เล่นไอ้นี่ละ
ซิกมาวิโดแต่ซับยังเหมือนเดิมอะซับยังเหมือนเดิม
ไม่มีวิดีโอตั้งนานแล้วอ้าววิดีโอมาเหรอ
แม่กูบี้ซิกมาได้ได้อยู่
ซอมบ้าน่าจะ มี ulti ไหมมันได้สแปมใครไหม
EMP น่าจะถอยก่อน
โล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 ไม่เอาไม่ไหว
โอเคไม่มีบิ๊กละเอาคิริโกะมา
ขึ้นอ่ะ
ระวังหน้า มันสเกลอะวิโดไหนวะ
อยู่แถบนี้แน่เลย น่าจะเป็นบนครับ
ทำไมพี่ทำแบบนี้
เนี่ย
ไปดิ
ตัวหนึ่งตัว
เอาไฟฟ้าใจเย็นพี่
พี่เป็นไรพี่
<laughs> เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นพี่เกิดอะไรขึ้น
อ้าว
โอ้ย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 
เสียงพี่ก้องมากผมไม่ได้รู้ผมไม่รู้ว่าพี่พูดอะไรอ่ะ
เอาเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเปลี่ยน หูฟังคืนกัน
เหมือนเล่นอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
จริงจริงพี่เล่นอยู่ในห้องน้ำปะเนี่ย
เนอะเดี๋ยวกูไปดูวิดีโอให้ก่อนเพื่อนแป๊บนึง
ซอมบ้ามันน่าจะมี ulti อ่ะ
อืม รอให้ก่อนนะ
เดี๋ยวไปดูวิดีโอให้นะระวังตรงพี่ตูนอ่ะซอมบ้าน่าจะวิ่งอยู่แถวแถวหลังพี่อ่ะ
เออ
จริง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 
โอ้เห็นละโอ้
อยู่นู่นด้วยนู่น
อุ้ย
ด้วยไหนอะข้างล่างเหรอ
โดด
พี่มีโนพี่โนผมได้ปะ
พี่ฟ้าเปิด ulti ก็ได้นะ
รับหนึ่ง
เปิด ulti เลยก็ได้พี่มันไฟขาดแล้ว
ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นมึงตรงนี้ไอ้สัตว์กูตายนะ
ทอมบ้าโล
มันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างนั่นแหละแต่ว่าเรา
วิดีโอตายยังวิดีโอตายแล้วเนาะ
ห้องหนึ่ง
พี่ตายพี่ตายพี่ตาย
เป็นโลโอเค
ไปซิกมาหนึ่ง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 หนึ่ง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 ตาย
ใช่เหรอมีกี่ตัวแล้ว
สวยมาก
ผมก็พันให้อยู่เนี่ย
ไปแล้วอยู่ข้างหน้า
เมื่อกี้มึงทำอะไรกู
คิริโกะ
เอา
ไอ้ที่โกมา
วาไปอ่ะ
เนมบอกโดน slingshot โดน slingshot
สวยมากเฮ้ยเขา Grandmaster กันทุกคนเลยนะเว้ยเราตบ Grandmaster ในเกมแรกนะเว้ยทุกคน
เอาเฮียกูจะแคปไอ้สัสลืมไปยังไม่จบ
ยังพี่เราต้องบุกไง
เขามาลองคอมกันเลยเหรอเล่นคอมเกาหลี
เขา top 60นะพี่เขา top 60เลยนะฝั่งนู้นน่ะแล้วเราอะเราอะไร
เขาทำอะไรกันอ่ะ
GM Serve C
ไม่เขา GM ทั้งทีมเลยนะ
เรา GM Serve C
กูจะบอกถึงวัดไหนว่าเกมเซิร์ฟเสียเกมเซิร์ฟเกาหลี
เพื่อนกูก็จะบอกมึงอีกครั้งหนึ่งว่ากูจะเอาลง YouTube
เหี้ยมึงเนี่ยชอบหาเรื่องให้กูไอ้สัตว์มึง
ไอ้เขาไม่ได้เล่นตัวเมนหรือเปล่าเขาเล่นเมน
ไม่ทำไมเขาไม่เล่นดูม
มีโอกาสไม่ได้เขาต้องการ
อ๋อเขาเล่นดูฟิตเหรอ
ใช่ใช่พี่แทง
ไอ้โค้ชมึงตัดเสียงกูออกไปนะไหมกูแบบ
ฮะไม่กูไม่ได้แยกเสียงไง
ไม่แต่ไม่ คนที่เล่นดูฟิตอะเล่นไอ้นี่นี่ตัวอื่น
ตัวอื่นเหรอ
ใช่ใช่ไปเล่นวิดีโอปะใช่ปะสเตลปะสเตลปะที่สเตล
ไม่ใช่พี่ไอเซไกอะใช่ปะ
อ๋อซัมบ้าซัมบ้า
ฝั่งนู้นเขา ไม่รู้เดี๋ยวเล่นจบเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันว่าทำไมเขาถึงแพ้เรา คือเขาเล่นเกมยืดอ่ะไอ้เหี้ยแล้วเกมยืดมันสไตล์ไอฟอร์ดอยู่แล้วว่ะพี่ยืดให้มันยาวๆให้ฟอร์ดพลิกอ่ะ ยิงถ่วงเวลาได้นานเท่าไหร่ฟอร์ดมันก็พลิกได้แค่นั้นเอง
กูเห็นซอมบ้ามาหลายรอบเกิน
พี่ซอมบ้ามันก็ไม่กล้าพี่มันก็กลัวไอฟอร์ดอยู่พี่ไม่เห็นเหรอ เมอร์ซี่ก่อนโซมีที่ไหน ตายแล้ว
ที่ไหนเข้ามาหรือเปล่า
ตันไปก่อนตันไปก่อน ตัวอะไรอ่ะเอาเช็คตัวกันนะ
ซิกมาฮันโซ
วิโด ไปขวาไปขวาเซนด้วย ข้างบน
โอ้
โอ้ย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 เกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆก็ตัวโดน stun
นะ
วิโดมันแอบตกใจไง
โอ้ผมโดนแล้วพี่ผมงง
มันโลให้วิดีโอเล่นอ่ะ
เพื่อนสนใจกูหน่อยสนใจกูหน่อยเบบี้ดีว่านี่ แหว ผมเป็นตัวพี่
โอ้ยมาตะมาตะ กูแคสกูแคสนะ
ติดตรงที่ว่าเราฝั่งเราไม่มีตัวเคลียร์ซิกมาเดี๋ยวเอาตัวมาเคลียร์ซิกมาให้มัน ตัดไป
อ้าว
เรียบร้อยไม่น่าถามพี่มีคนเดียว
ไอ้เหี้ยกูหลุดบ่อยขนาดกูเล่นไอ้เหี้ยอาร์เคดนี่แม่งยังขึ้นโชว์กูหลุดบ่อยเกินไปแล้วนะไอ้
damage ผมโดนหนักแน่ๆพี่ดูทรง
เนี่ยแล้วพอแบบกูหลุดอย่างนี้ไปกูกลับเข้ามาแม่งจะกระตุกกระสับบอกเลย
ทุกคนพร้อมไหมโอเคไป
พร้อมพร้อมพร้อม
ทุกคนมาขวาให้หมดเลยนะกูจะเปลี่ยน position map นี้ ไปขวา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 ขึ้นบนพี่เราจะเอาโซนเขา ไปพี่ขวามาขวามายาวเลยยาวจะไปบ้านฝั่งนู้นไป
อ้อมหลังเหรอ
ไม่ไปขวาขวาสุดเลยอ่ะอ้อมไปฝั่งนู้นเลยอ่ะ คือเอาง่ายกูจะเอามึงกับเนมไปส่ง high ground ข้างบนแล้วกูจะดัน ขวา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 พี่ขวาพี่ขวา ครบไหมครบไหมโอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวขึ้น high ground ได้ก็ยาวเลยนะเอาไปไปเดินไปเดินไปเอาเพื่อนเอา high ground ไปขึ้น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 ไปเอา high ground high ground นั่นแหละ
วิดีโอนะไม่รู้วิดีโออยู่ไหน วิดีโอนู่นสายบนสายบน
ซ้ายบนซ้ายบน
พี่ต้อง
ยืนพอยอยู่เด้อมาเนี่ย
โอ้ยโอ้
ไม่ใช่ขอชุบก่อนขอชุบก่อน
เพื่อนยืนพอยอยู่เนี่ย
เป็นหนึ่งอ่ะ สวยได้แล้ว
ไม่อยู่
ยืนพอยคนหนึ่งได้นะชนะเลยเนี่ย
ลงดิลงดิเจออย่างนี้ลงดิ
จบเลย GG
จีเอาคือนี่คือชนะแล้วเหรอ
ตกลงนี่เรา defense หรือ
สอง
attack เนี่ยสัตว์
เอาสลับฝั่งไอพี่ง่ายดี
แคปแล้ว ไอ้เหี้ย attack เราอยู่ฝั่ง defense
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are.